อะ
อ่าเดี๋ยว
ไอ้เรื่อง เรื่องสวรรค์นรกบาปบุญคุณโทษนี่มีอีหลีบ่
อ่ะ อ่าเดี๋ยวจะ มีจะเล่าให้ฟังดิฉันเป็นมะเร็งไปตรวจแล้วเป็นมะเร็ง
เว้าไทยเว้าชาวลาวเรานี่ล่ะ
เป็น เมื่อก่อนบ่เคยสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเท่าใดเฮ็ดพอประมาณแต่พอมาเป็นโรคนี่ชีวิตนี่คงบ่รอดพ่อแม่ก็จน
เออ เออ
ครอบครัวก็ลำบาก
เออ
บัดนี้ก็พอไปผ่าตัดก่อนสิผ่าตัดก็รู้จักเข้าวัด
เออ หยับ หยับมานี่กันนะ
เออ
หยับมาใกล้ๆนี่
รู้จักเข้าวัดบัดที่นี่ก็
นะหยับมานี่ หยับ หยับเข้ามาใกล้ๆ
รู้จักเข้าวัดไปบนนั่นบนนี่พ่อแม่ก็แม่ก็เฒ่าแล้วบ่อยากตาย
ผู้ใดก็บ่อยากตายเนาะ
เออบัดที่นี่ก็พอเขาพอฮู้ว่าเจ้าของเป็นอิหยังก็บ่อยากสวดมนต์แม่เคยเก็บดอกไม้ให้หน้าประตูก็กลายเป็นคนมาเก็บดอกไม้ไหว้เองเฮ็ดเอง
เออ เออ
เพื่อที่จะให้บุญนี่ช่วยเหลือ
เออ
เพราะมื้อนั้นหมอนัดผ่า
บ่ บ่ อันดับตอนก่อน
กะ
ก่อนหน้านี้คือว่ารู้ได้จั่งใดว่าเจ้าของเป็นมะเร็ง
ไปตรวจ
ไปตรวจ
เออไปตรวจไปตรวจหมอว่าเป็นมะเร็งก็นัดผ่า
หมอหมอคือว่ารู้เป็น เป็นมะเร็งมันเป็น
เพิ่นเอาก้อนเนื้อไปตรวจ
เอาก้อนเนื้อไปตรวจ
จ้าหมอก็เลยนัดผ่าหมอน่ะเพิ่นก็นัดผ่าอยู่พะเยา
เป็น เป็นข้างใด
เป็นข้างขวา
เป็นข้างขวา
เออบัดที่นี่ก็พอสิไปผ่าก็คือว่าเอาดอกไม้มาถมาขมาแม่มาขมาพ่อ
สิคิด คิดบ่ว่าเจ้าของสิรอดรึบ่รอด
ก็คิดว่าบ่รอดคิดว่า
คิดว่าเจ้าของบ่รอด
เออคิดว่าตายก็ตายตายเป็นตาย
ตายเป็นตาย เพราะว่า
เออแต่ว่า
เพราะว่ามะเร็งนี่มัน มัน มันมันรอดยากเดะเนาะ
เออ
คนคนที่ว่าเป็นนี่เนาะ
เออ ก็เลยว่าว่าอย่าให้ผู้ขาเป็นอีหยังเด้อยมทูตให้ผู้ขาขอสร้างความดีแน่ชาตินี้ผู้ขาสร้างความดีหน่อยเหลือเกิน
เออ
ให้ผู้ขามีชีวิตกลับมาสร้างความดีแน่
เออ
บาดนี้ไปพาใจก็นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ออกไปหนีผู้ขาสิทำความดี
เออ
ในความคิดที่ว่ากำลังสิพาแต่ว่าวัง
แต่บ่ทันได้ผ่าแม่นบ่ตอนนั้น
เออเข้าห้องผ่าตัดแต่บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเขาผ่าตอนไหนบัดที่นี่
เข้าห้องผ่าตัด เออ
ตื่นขึ้นมาเสร็จแล้ว
แล้วแล้ว
เสร็จแล้วแล้วบาดนี้กลับมาเขาบอกว่ากินน้ำเมายาสลบนี่สิเป็นมื้อสองมื้ออันนี้บ่เมา
เออ
มาอยู่ได้สองชั่วโมงขอข้าวกินเลย
ติเขา
แล้วก็
เขาให้กินข้าวได้เลยติ
เอออันเนี้ยลุกขึ้นมากินข้าวได้เลยบ่เจ็บบ่ปวดอยู่โรงพยาบาลบ่เคยเจ็บแผลบ่เคยเฮ็ดหยังแล้วยามคืนกันท่องนะโมพุทโธนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เออ
บาดนี้นี่ก็อยู่โรงพยาบาลแผลมันดีหมอก็ให้ออกอยู่บ่โดนให้ออกมาก็มาทำบุญบัดที่นี่สวดมนต์ภาวนาซุมื้อทุกวันศีลจนซุมื้อนี่ล่ะ
อืม แต่กี้บ่เคยเชื่อ
บ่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 ใครใส่ใจบ่ใครไหว้พระแม่บอกให้ไหว้ก็บ่ใครไหว้มีแต่นอนเฮ็ดเวียกมาก็นอน
เออ เออ
พอมาเป็นโรคนี้แล้วรู้สึกว่าตั้งแต่เราทำความดีเรามีความสุขเพิ่นช่วยชีวิตเราเราบ่เคยเจ็บเคยปวด
เออ
บัดนี้ก็เลยตัดสินใจบวชชีพราหมณ์
บวชชีพราหมณ์ไปเลย
เออบวชชีพราหมณ์ห้ามื้อที่แรกว่าเอาสามมื้อพอบวชเพิ่นก็พาเดินจงกรม การเดินจงกรมของของของพระพุทธเจ้านี่คือบ่ใส่รองเท้าแม่นบ่
เออ
เดินอ้อมมึกเหยียบหินเหยียบทรายก็ทนเอา
เออ
เออสวดมนต์แผ่เมตตา
อืม
กรรมเป็นของตัวเอง
อืมผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้
เออ เออกรรมของเฮาติดตัวเฮามาเฮาต้องสร้างเองบ้านนี่ก็บวชชีพราหมณ์มีความสุขออกมาก็จนซุมื้อนี่แหละกลายเป็นคนเข้าวัด
อืม อื
เออใส่บาตรอย่าลืมนะว่าเรื่องจริงนะบ่พอสิลำบาก
ม อืม
เฮาสิลำบากเฮาก็มีหยังมาซอยแผลนี่ยาวส่ำใดจากพี่มาพี่นี่โทษเด้อนี่
เอ้ย เพิ่นให้เบิ่งเลย
เออนี่ให้เบิ่งเลย
พู้นน่ะครับเห็นบ่ครับ
เออนี่คือบาปบุญคุณโทษ
ให้เบิ่งเลยนมนมหายหาย หายไปเลยข้างหนึ่ง
เออก็คือ
เดี๋ยวสิว่าบ่เชื่ออีกเนาะ
เออการที่เฮาสร้างความดีทำบุญทำทานโลกที่เฮาเป็นอยู่ไปเจาะเลือดบ่เคยว่าบ่ผ่าน
อ
ผ่านตลอด
ื
อืมแล้วก็บ่เคยเจ็บแผลแต่ออกมานี่บ่เคยเจ็บ
ม อืม
อืมใช้ชีวิต
อันนี้คือ
บ้านทุกข์บ้านยากเฮาใช้ชีวิตเอาพระพุทธพระธรรมเป็นที่ตั้ง
เออ
บาปบุญคุณโทษมีจริง
เออ นรกสวรรค์ก็มีจริง
เออมีจริงเพราะว่าหยังเพราะว่าตั้งแต่เฮาเข้าวัดมานี่เฮาถือศีลกินเจมานี่
กินเจติสมัยซุมื้อนี้
ตอนไปบวชก็กินแล้วล่ะ
เออ อั่นตอนไปบวช
กินนำเพิ่นเออ
มาแล้วก็บ่กินแล้วเนาะ
กินเจ
นี่ถามยายเบิ่งนี่บ่เคยว่าสิเก็บดอกไม้ขึ้นหิ้งพระ
เออ สมัยแต่กี้อะ
เออใส่บาตรก็ใส่อยู่โดนๆทีหนึ่ง
เออ ๆ
เดี๋ยวนี้เอาแล้วถึงวันพระมื้ออื่นก็เก็บดอกไม้ขึ้นหิ้งสวดมนต์แผ่
อืม เออ
มื้ออื่นก็วันศีลเด้นี่
เมตตาเออ
เออ
นั่นล่ะ
มื้อนี้วันศีลติ
มื้ออื่นมื้อนี้วันศีลเนาะ
บ่มื้ออื่นล่ะ
มื้ออื่นติ
มื้ออื่นวันศีลแม่ใหญ่สิได้ไปวัดเด้นี่
ก็ถึงมาคนเฮา
อ๋อ
อย่า อย่าหนี
บอกกับยายเด้อล่ะเด้อ
ครับ
อย่าหนีการทำบุญอย่าหนีการการเป็นผู้ให้
อื
ถ้าเฮาให้เพิ่นสิ่งดีๆก็มาหาเฮา
ม อืม
เอออันเนี้ยเป็น
พยายามทำบุญเข้าวัดเข้าวาเนาะ
เออเข้าวัดเข้าวาจิตใจ
อย่าไป อย่าไป
ใช
อั่นเฮ็ด
่
ทำความชั่วเนาะ
แม่นทำ
คือว่าทำบุญใส่บาตรเฮ็ดหยังที่เราเฮ็ดได้เนาะ
เออ ใส่บาตร เท่าที่เฮาเฮ็ดได้บุญกุศลน่ะ
อืม
บ่ตายน้อยบ่ตายเร็วก็ตายช้า
คนเราเนาะมันเรื่องหมู่นี้ก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเจออยู่แล้วเนาะ
เออ แม่น เป็นคำว่ามะเร็งมีแต่บ่รอดมีแต่คนสิท้อ
คิดคิด คิดตั้งแต่ว่าเจ้าของบ่รอด
บ่รอดแต่ซุมื้อนี่ก็คือว่าทำ
แต่สมัยซุมื้อนี้แข็งแรงแล้ว
แข็งแรงแล้วก็
ผ่าตะ ผ่ามาได้จักปีแล้ว
ทำมาได้จั่งใดยายก็เพิ่งผ่าปีที่แล้วบ่ทันได้ครบ
ฮอดปีไปนี่ฮอดปี ทันได้ครบปีติ
ยายเป็นมะเร็งไปตรวจเจอไปตรวจวันที่สามมิถุนาไปตรวจเจอวันที่สิบสามมิถุนาไป
สิบสามมิถุนา
เออไปไปวันที่สามมิถุนาไปตรวจเจอวันที่สิบสามมิถุนา
ผ่ามื้อใด
ผ่าเมื่อวันที่สาวสาวห้าสาวหกสาวห้ามิถุนา
ผ่ายี่สิบห้ามิถุนา
เออภายในเดือนนั้นคือจัดการเรียบร้อยเบิด
บัดนี้ไปผ่านอนโรงบาลโดนปานใด
นอนโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลวันที่สามสี่มิถุนาออกวันที่สามกรกฎาคม
เออ
เร็วบ่ร่างกายแข็งแรงบ่
มิถุนา เอ้า ระยะเวลานอนโรงบาลนี่
แค่เก้ามื้อสิบมื้อน่ะ
เก้ามื้อ สิบ มื้อ
เออบ่เจ็บบ่ปวดหมอแล้วให้ออก
โอ
เราแผลบ่เคย้บ่เคยว่าบ่แห้งบ่บ่เคยว่าแฉะ
แห้งดีพร้อม
แห้งดีเป็นออกมานี่ก็เป็นตะขาบออกมาเลย
เออตอน
กับ
ตอน ตอน ตอนที่ผ่านี่คือเรา เราอธิษฐานจิตเนาะ คล้าย ๆว่าอธิษฐาน
อธิษฐาน
คล้าย ๆ ว่าอธิษฐานจิตเนาะ
เออนอนนอนอยู่เทิงเตียงก่อนสิผ่าเนาะเอามือกับประสานกันถ้าผู้ขารอดออกไปผู้ขาสิสร้างความดีผู้ขาสิมั่นทำบุญทำทานยมทูตทุกๆพระองค์อย่าเพิ่งเอาผู้ขาไปผู้ขาทำบุญหน่อย
เออ ๆ ๆ อุ๊ยเว้าแล้วขนลุก <chuckles> เออ
ผู้ขาทำบุญหน่อยเหลือเกินชาตินี้ให้ผู้ขาได้ทำบุญแน่จนซุมื้อนี้ยาย
เออ ๆ ๆ ๆ ขอเพิ่นไว้
ขอเพิ่นจนซุมื้อนี้เวลาสวดมนต์ก็ขอเพิ่น
ขอเพิ่นไว้
เออขอเพิ่นอยากสร้างความดี
ขอให้สร้างความดี
เออสร้างความดีสร้างทำบุญทำบุญปีชาตินี้ทำบุญหน่อย
เพราะว่าเราทำบุญไว้น้อยแล้ว
เอออยากมีโอกาส
ก็เลยว่าขอ ขอโอกาสกับเพิ่น
ขอขอชีวิตเพื่อที่สร้างทำบุญทำ
ขอโอกาสกับเพิ่น ทำบุญทำความดี
กุศล เออให้แผ่ให้เจ้ากรรมนายเวร
ครับ
เวลานั้นก็แผ่เมตตาสวดมนต์สวดมนต์เสร็จอโหสิอโหสิกรรมขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมของเฮา
ครับ
วิบากกรรมมีจริงนะเชษ
เออ
วิบากกรรมนี่คือเป็นวิบากกรรมของใหญ่กรรมของใหญ่
เป็นวิบากกรรมของเรา
เออ
ที่ว่าเราต้องไปผ่าตัดผ่าหยังน่ะ
เออเฮาต้องมาเป็นโรคร้าย
เออ
แต่โรคร้ายของเฮามันก็ต้องอาศัยทั้งทั้งจิตใจทั้งธรรม
ทาง ทางธรรมะเข้าช่วยนำ
อืมใหญ่นี่จนไหว้ขอไว้ก่อนสิสวดก่อนสิผ่าตัดนี่นอน
ครับ
นอนหลับตานึกถึงจักเพิ่นพาให้เฮาตอนไหนจักเขาวางยาสลบ
บ่รู้เลย
บ่ฮู้ฮู้ตอนที่เขาเอิ้นเฮา
เขาปลุกให้เราตื่น
ปลุกให้เฮาตื่นพอเฮาฮือฮือเขาก็เข็นเฮาออกจากห้องผ่าตัดเลย
แสดงว่าเรารู้สึกตัวแล้วตอนนั้น เขาก็เลยเข็นเราออกมา
เออ เออ
โอ้
มีอยู่สองคนพี่อ้ายตัวอยู่หน้าห้อง
เออๆ
หาห้องผ่าตัด
ที่ ที่อ้ายไปเฝ้าเนาะ
เออแค่นั้นล่ะ
ครับผม
อีกก็เข็นใหญ่มาแม่บ่ให้ไปใกล้ตายก็คือเอาศพมาอย่างเดียว
โอ้ เออ ๆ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 
ยายก้อนยายสิไปยายก็เก็บดอกไม้ขมาพ่อที่ตาย
เออ ๆครับ
แล้วก็ขมาแม่ก่อนนึกคิดว่าเฮาถ้าเฮาบ่ได้มีโอกาสกลับมาอย่างน้อยเฮาก็สิได้ขมาเพิ่นไปสิ่งใดที่เฮาได้ล่วงเกินเพิ่น้
เออๆๆ โอ ก็คิด คิดได้ตอนนั้นเลย
เออคิดคิดได้ตั้งแต่จากคนที่สูบบุหรี่มื้อละซอง
คิดได้ แต่กี้เจ้าสูบแม่นบ่
สูบมื้อละซองซองปลาย
เออ
พอมาเป็นโรคนี้เปลี่ยนชีวิตเฮาเลยคือบ่เล่นเลยจนซุมื้อนี่
ครับ อืม เลิกบุหรี่
เออ
เลิกไปเลย
เลิกบุหรี่ไปเลยก็ใช้ชีวิตจั่งซี้ล่ะแล่นไปเล็มเทลาน้อยออกแดดหลายก็ย้าน
ครับ ครับไป
เออเป็น
ไปหาเก็บผักเก็บหญ้า เก็บหอมเก็บหยังสู้ชีวิตกันไป
เออสู้ชีวิต ถึงเฮาสิเป็นโรคร้ายแต่เฮาสิบ่ท้อ
อืม
ถ้าเฮาท้อเฮาสิเอาหยัง
เดี๋ยวนี้มันปวดบ่ เจ็บบ่
มันบ่ปวดมันหยังได้อย่างมันบ่เคยปวดตั้งแต่ยายพามายายบ่เคยปวด
เออ บ่ปวดบ่หยังเลย
บ่ยังเลยสิเป็นแผลแฉะๆแม่ๆก็บ่แห้งไปเลย
แห้งไปเลย เอออภินิหารก็ว่าได้เนาะ
เออ อภินิหารก็คิดว่าความดีความบุญกุศล
อภินิหารก็ว่าได้ครับผม เพิ่นช่วยนำเนาะ
บุญกุศลเพิ่นซอยซอยเอื้อยถึงว่าทิ้งยมทูตนี่ทุกๆพระองค์นี่บอกเพิ่นเลยขอขอสร้างความดี
ครับ
ขอเฮ็ดบุญชาตินี้เฮาเฮ็ดบุญหน่อย
ครับ ครับ
เอื้อยน่ะเฮ็ดบุญบ่เคยว่าสิสิเท่าใดเวลาประกาศอีหยังหรือใส่บาตรโดนๆใส่เที่ยหนึ่งแต่ซุมื้อนี่บางทีใส่สามวัดสองวัดสี่วัดพู้นมีหน่อยเฮาก็ใส่
มีพระมาจากวัด จากวัด เราใส่ ใส่ไป
เออนึกเฮาสิใส่เฮาก็ใส่
ครับ
บางทีเฮาก็ใส่ได้องค์หนึ่งจ
เออ
ั่งซี้น่ะ
เออ ๆ
แต่เฮาบ่ขึ้นกับพระใดเฮาขึ้นกับที่ว่าเฮาอยากทำบุญ
คือว่า เออ ๆ ๆ พระใส่ก็ใส่เบิด
ให้เบิดในแต่หมู่พวกเฮาก็ให้ทานให้อยู่ให้กินกัน
เออ ๆ ครับๆๆ
เออการให้ทานเอื้อยรู้จักตอนไปไปถือศีลไปกินเจนี่เพิ่นสิสอนให้เฮานอนตื่นกี่โมงสวดมนต์แผ่เมตตาเดินจงกรมเดินจนเหี่ยแตกเหี่ยแตน
เดินจนเหงื่อแตกเลย
เออเอาอ้อมอ้ออ้อมมันในไอ้ไอ้หยังก็ล่ะ
ศาลาวัด
บ่อ้อมเขาอะ
อ้อม อ้อมเขตวัดอะ
เออลงไปแม่นบ่ลงไปปุ๊บก็อ้อมมาทางพุ่นอ้อมแล้วก็มาสาบัวแล้วก็อ้อมก็มาทางขึ้น
เออๆ เออเออ ๆครับๆ ๆ ๆเข้าใจแล้ว ๆคืออ้อมเขตวัด
เหยียบ เอ้ยมานี่มาถึงปุ๊บเพิ่นให้พักแค่สองแค่ชั่วโมงเดียวอาบน้ำอาบท่าหยังขึ้นฟังเทศน์สวดมนต์
ขาขาไปถูกอิหยังมาน่ะ
จนถึง ขานี่ก็ถือไอ้อิหยังก็ไอ้รถสมัยแต่ก่อน
มันคือกิ่วคักแท้
จิ้ว <laughs> ยิ่งว่าหลอดลมล่ะ
รถรถ รถ รถ
มอเตอร์ไซค์นี่พาลมกระถางบาท
โอ้ กระถางบาตร
เออแต่หนนี้วิบากคักเทศเอ้ย
เออ แต่ว่า อั่นมะเร็งนี่คือว่าคักเลย
เออในชีวิตเอกก็บ่คิดหมู่
ผู้ใดก็บ่คิดบ่ฝันเนาะ
อื มการว่าคำว่ามะเร็งนี่บ่รอดคำว่าทำบุญทำทาน
แต่กี้สมัยแต่กี้ก็คือว่าผู้ใดเป็นนี่คือว่าบ่รอดเนาะ
แม่นซุมื้อนี้เฮาก็บ่ใช้ชีวิตบ่ประมาทเอาธรรมเอาธรรมะเป็นที่พึ่งเอาบาปบุญคุณโทษเฮาเนี่ยบักหล่าเอ้ยอย่าทิ้งคนเฮาบ่เข้าวัดก็บ่รู้
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ตั้งใจสิเข้าถือศีลนำเพิ่นอีกเด้เข้าพรรษานำเพิ่นอีกเด้
ติ
เออรู้แล้ว
รู้แล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
จ้ะ รู้แล้วรู้มักคักการทำบุญเดี๋ยวนี้
ครับ
ถ้ามีเงินถึงสิ
เฮ็ดตอนนี้ก็ยังบ่สายเนาะ
บ่สายแล้วขอโอกาสเพิ่นละเนาะ
เออ
ยมทูตเพิ่นก็ให้เอี้ยอยู่มั้ง
ก็บ่ให้เพิ่นก็ให้ไปแล้วตั่วปานนี้แม่นบ่
<chuckles>
แสดงว่าเพิ่นให้โอกาสแล้ว
เออเนาะ เออให้โอกาสเฮาซะ
ให้โอกาสแล้วเราต้องสร้างเดะ
เออมื้อเอี้ยสิออกจากวัดมื้ออื่นเอี้ยสิสึกที่แรกเอี้ยแค่เอาสาม
ครับ
กลางคืนประมาณสิมื้อสิลมแห้งๆน่ะ
อืม
นอนอยู่ฝันฝันว่าไผบ่ฮู้มันย่างอย่ามายืนอยู่เต็มมีพ่อรอดมีน่ะศีล
เออ
แล้วก็มีคนหลายคนยืนอยู่พักกลางหม้องเอี้ยสินอนน่ะ
เออ เฮ้ย ขนคิงลุก
พักเต็มเลยนะ เย่กับพากัน
อันนี้ฝันติ
ในความฝันแต่ขนคิงลุก
เออ ขนคิงลุกว่ะ
บัดที่นี่เย่ก็เลยย่างออกมามือนั่น
มื้อที่ว่าสิสึก อั่น ชีพราหมณ์อะ
มืออื่นสิซึก
เออ ๆ
พูดน่ะเบิ่งฝน
เฮ้ย ขนคิงลุกคือกัน
บัดที่นี่หมาก็มานอนหมาบักอันนี่ตามไปนอนน้ำมันย่างมาหมู่เจ้ามาหยังหมู่เจ้ามาหยังนี่ว่าซั่นในชุดขาวเฮาย่างไปน่ะ
เออ ๆ เออ เออๆ ๆ เออ ๆ
บัดที่นี่เพิ่นก็บ่ปากอีพ่อก็บ่ปากนะสิงก็บ่ปากแล้วคนที่ยืนนั่นก็บ่ปากแต่ยิ้ม
เออ เออ
ยิ้มจักพักนึงมือน่ะเฮ็ดจังซี่ล่ะบ๊ายบายใหญ่น่ะแล้วก็จางไป้ยังเอียสะดุ้งขึ้นว้ายแมงพุ่นน่ะโอ้ยบางคนคิงลุก
โอ เว้ยขนลุกขนลุก ผมก็ขนลุกคือกัน
เออ พอมื้ออื่นมาเอียก็สึก
อืม
แล้วก็ความแปลกแปลกอีกแปลกอย่างนึงเสียบ่ว่าบ่เสียก็น่าเสียนะไปบวชครั้งแรกอย่าเป็นไข้
อื
ไข้
ม
น้ำมูกนี่ละจามมาตลอดผู้ใดก็เห็นอย่าเป็นหวัดมาตลอด
ครับ
พอเย่สึกมาบ้านปุ๊บเย่บ่เป็นหวัดเลย
อ
มันเหมือนหมายความว่าอย่างไรหำตันเหมือนกับว่าสิแบบร้องใจแบบว่าเย่สิมีมนะทนบ่
ืม เออ ๆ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 คล้าย
เออ
ๆ ว่าเพิ่นลองใจ
เออ
ว่าสิเฮ็ดได้บ่ สิมีมานะบ่
เออสิอยู่ได้บ่เออเย่เป็นไข้สั่งขี้มูกตลอดเลยปวดหัว
โดยที่ว่าบ่ อะ
บ่ฮู้สาเหตุ
บ่รู้สาเหตุ อยู่อยู่ก็เป็นขึ้นมาเลย
เอออยู่ๆมื้อแรกพอได้บวชปุ๊บก็เป็นเลย
เออ
เป็นไข้เลยสามมื้อพอใหญ่มาปุ๊บใหญ่มาถึงบ้านปุ๊บใหญ่ก้มลงกราบใส่ชุดขาวก้มลงกราบพื้นธรณีเฮา
ครับ
กราบสามเที่ยแล้วก็บอกเพิ่นว่ามาแล้วไปเฮ็ดบุญมาแล้ว
เออ
แล้วก็เขาไปกราบอีพ่อไหว้อีพ่ออีพ่อเฮาน่ะแต่ว่าไหว้อีแม่ก้มลงกราบอีแม่
เออ ครับ ครับ
อืมนั่นล่ะจากนั้นมาใหญ่ก็จังซี่ล่ะล่ะ
เออ
การเฮ็ดบุญเฮ็ดทานสวดมนต์ภาวนาจากคนที่รอดตายก็เห็นเห็นตอนที่ตายเห็นตอนที่เป็นความบุญกุศลหรือบาปเนี่ย
อือๆ คือว่า เออ ๆ ๆเออ ๆ ๆ ๆ
เห็นตอนสิตาย
ขอไว้เนาะ
เออคนเฮาน่ะ
ขอทำความดีเนาะ
มีบุญทุกคนแล้วก็มีบาปทุกคน
อืม
อย่างยายจอยสิ่งเห็นบ่เพิ่นก็ผู้ใดก็ว่าเพิ่นสิไป
เออ
เพิ่นก็บุญเพิ่นเออบุญเพิ่นไปวัดไปวา
บ่ตาย เออ
ล้างถ้วยล้างชาม
อืม
นี่ล่ะบ่บ่เชื่อก็ให้เชื่อเพราะว่าเฮาผ่านมาแล้ว
อืม อืม
ผู้ใดเฮ็ดครอบครัวเฮาก็มีความสุขหำตัน
อืม
คิดเบิ่งว่าอยู่นำผัวอยู่นำอ้ายโตเว้าบ่อายเนาะอยู่นำกันมาเฮาเป็นจั่งซี้บ่เคยว่าสิมาใกล้มาหยังสิมาหลับมานอนนำเฮาบ่มีแล้วก็บ่เคยว่าสิมาอารมณ์บ่ดีกับเฮา
อืม อือๆ อืม
ครอบครัวเป็นหยังพอใหญ่สิบ่มีเงินน้อยผู้นั้นก็ดึงมาให้ผู้นี้ก็ดึงมาให้ล่ะ
อืม อือ ๆ
คำว่ามะเร็งมีแต่ละค่าอยู่ค่ากินก็แพงในสิซื้อนมกิน
อืม
เออผู้นั้นก็หยิบยื่นให้ผู้นี้ก็หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือแม้กระทั่งน้อง
อืม อืม
น้องบายน่ะช่วยเหลือเอื้อยตลอด
อืม อืม
นั่นล่ะเอื้อยรอดตายมาจั่งซี้ล่ะล่ะเอ้ยให้มันสร้างความดี
อืม
คนเฮาถ้าทางถึงเฮาไปเฮาก็สิไปได้ดี
อืม
ไปสวรรค์
เพราะว่าเราก็บ่บ่กังวลแล้วเนาะ
เออ
เพราะว่าเราได้ทำแล้วเนาะ
เออ แม่น
อ้อ
นั่นล่ะบักหล่า
โอเคครับ อ้าวสมควรแก่เวลาเนาะ
เออ
ครับผม
เออนั่นล่ะมันสร้างกุศลไว้คน
ขอบคุณครับ